ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้อาตมาก็ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวในตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสพระธรรมเทศนาเรื่องของพระเวสสันดรชาดก แต่ว่าการที่จะพูดกันถึงเรื่องพระเวสสันดรชาดกนี้อาตมาจะของดไว้สักนิดหนึ่ง เพราะเรื่องของในเมืองกรุงกบิลพัสมหานครที่มีความสำคัญยังมีอยู่จุดหนึ่ง ถ้าจะเข้าเรื่องพระเวสสันดรเสียจริงๆเรื่องสำคัญตอนนี้ก็จะผ่านไปไปที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง คือความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงออกมาสู่มหาภิเนษกรมในคราวนั้น ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระภควัน หนีเขาออกไป ความจริงไม่ได้ลาออกไปเป็นการหนี หนีก็หนีทั้งหมดหนีพ่อหนีแม่หนีเมียแล้วก็หนีลูก หนีทุกคนที่มีอยู่ในนั้นเพราะว่าองค์สมเด็จพระภควันไม่ได้ลาใครสักคนหนึ่ง แต่ในขณะเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จเสด็จออกสู่มหาภิเนษกรม ตอนนั้นพระองค์ตัดใหญ่ คำว่าตัดใหญ่ในที่นี้ก็หมายความตัดกำลังใจครั้งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือตอนวันนั้นพระองค์อยู่ในพระราชอุทยาน มีคนพนักงานคือเจ้าพนักงานมาแจ้งว่าเวลานี้พระพิมพาราชเทวี ประสูติพระราชโอรสปรากฏว่ามีรูปงามเหลือเกิน ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ลูกเพิ่งจะออกในวันนั้นแต่ว่าองค์สมเด็จพระภควันก็ทรงมาดำริ ว่าข่าวการคลอดพระราชโอรสประสูติพระราชโอรสของพระนางพิมพา จัดว่าเป็นห่วงอันหนึ่งที่ทรงตรัสว่าปุตตังคีเว เป็นนั้นว่าขึ้นชื่อว่าห่วงลูกแต่มันผูกคอ เวลานี้ห่วงที่สามได้เกิดขึ้นมาแล้วคือห่วงลูก ตามธรรมดาพระพุทธเจ้าทรงตรัสห่วงไว้สามห่วง คือหนึ่งปุตตังคีเว ห่วงลูกผูกคอ สองทนังทนันปาเท การห่วงในทรัพย์เหมือนกับเอาของมาถูกผูกข้อเท้าไว้ไปไหนไม่ค่อยจะได้ เพราะห่วงทรัพย์ สามภริยาหัตถี การห่วงสามพันยาที่ว่ามันหนักอยู่ที่มือต้องทำงานมาก ฉะนั้นวันนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทราบว่าพระราชโอรสเกิด จึงได้ทรงตรัสว่าโอหนอห่วงใหญ่เกิดขึ้นแล้วปุตตังคีเวห่วงลูกผูกคอเกิดขึ้นแล้ว แต่ได้ว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ได้ทรงบำเพ็ญบารมีมาถึงสี่อสงไขยกับแสนกัป มีพระพุทธประสงค์ตรงโดยเฉพาะ ว่าตั้งใจจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสารคือการเวียนตายว่ายตายเกิด เพื่อหวังพระนิพพานเป็นที่ไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้ตัดสินพระทัย ว่าลูกจะออกวันนี้หรือว่าลูกจะออกวันไหนถ้าไม่สำคัญ สำคัญนี่เราจะคิดว่าการห่วงคนดีหรือว่าห่วงมนุษย์ทั้งโลกดี เป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาก็ทรงตัดสินพระทัย ว่าเราห่วงกำลังใจที่ไม่บริสุทธิ์ทำกำลังใจให้บริสุทธิ์นี่เป็นของประเสริฐกว่า และหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงคิดว่า ถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์บรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อไหร่ โอกาสหลังที่เราจะช่วยให้คนทั้งหลายที่อยู่เบื้องหลังซึ่งมีความทุกข์ถึงเราอยู่ ให้พ้นจากความทุกข์ได้เป็นการใช้หนี้ความดีของเขาที่มีความห่วงใย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ทรงเสด็จออกในคืนนั้นคือโดยไม่สนใจกับใครทั้งหมด แต่ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระบรมสุคต จะเสด็จออกไป ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรในเวลากลางคืนก่อนเสด็จออก ก็ย่องย่องย่องเข้าไปในที่ประทับของพระนางพิมพาในตำหนักนั้น สมเด็จพระพักวันค่อยๆแย้มม่านออกดู เห็นโฉมตรูพิมพาราชเทวีกำลังหลับกกพระราหุลลูกน้อยอยู่ และองค์สมเด็จพระบรมครูก็ตัดสินใจว่าไปละ ลูกจะเป็นยังไงเมียจะเป็นยังไงนี่ไม่สำคัญ เราเห็นมีความสำคัญอยู่ก็คือพระโพธิญาณ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระภควันจึงได้เสด็จออกไปสู่มหาภิเนษกรม และในตอนเช้าปรากฏว่าบรรดาคนทั้งหลายไม่เห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แต่ถ้าว่าในตอนเย็นทุกคนเห็นในฉันซึ่งเป็นสหชาติขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ นำเอาเครื่องทรงคือเครื่องแต่งพระองค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากลับมา และก็ทราบว่าเวลานี้สิทธัตถราชกุมาร ซึ่งเป็นโอรสของพระราชาแต่ความจริงจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีกเจ็ดวัน เวลานี้พระองค์ตัดสินพระทัยทรงผนวชเสียแล้ว เมื่อนพระนางพิมพาทราบว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ออกไปบวชอย่างนั้นจึงได้ถามในฉันนะว่าสมเด็จพระภควันทรงเครื่องสีอะไร แล้วที่พระวรกายของพระองค์พระองค์ทำยังไงบ้าง ในฉันก็บอกว่าสมเด็จพระทรงทันเมื่อถึงที่แล้ว จึงได้จับพระขันแก้วขึ้นมาตัดพระเมาลีคือตัดผม ตัดผมแล้วผมที่มีอยู่ขดเป็นกำหนดเหมือนกับคนโกนศีรษะ เมื่อหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระภควันก็ทรงเครื่องที่ย้อมไปด้วยน้ำฝาด เมื่อพระนางพิมพาทราบอย่างนั้นก็สั่งให้คนมาโกนผมบ้าง นางก็ทรงย้อมผมนุ่งผ้าห่มผ้าในการย้อมน้ำฝาดบ้าง ต่อมาได้ทราบว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทรมานพระองค์เสวยพระกยาหารน้อย พระนางพิมพาทราบข่าวก็ทำอย่างนั้นเสวยกยาหารน้อยบ้าง ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระภควันเข้าไปพักอยู่ที่โคนโพ นั่งสมาธิทำจิตสงบข่าวนี้ก็มาถึงพระนางพิมพา พระนางพิมพารู้ว่าพระลูกเจ้านั่งขัดสมาธิโคนต้นไม้ พระนางก็อาศัยโคนต้นไม้ที่มีอยู่ในพระราชฐาน เป็นที่เจริญสมาธิบ้าง เป็นอนุได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าทำแบบไหนพระนางพิมพาทำแบบนั้นทุกอย่าง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคู่บารมีกันมานานนักหนาในกาลก่อน เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดหมู่พระประยุรญาติ มีสมเด็จพระราชบิดาทรงเป็นประธานแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงระลึกถึงพระนางพิมพา ที่เป็นคู่บารมีกันมานับตั้งแต่อเนกชาติ คือตั้งแต่เริ่มต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรง ปรารถนาพระโพธิญาณ พระนางพิมพาก็เข้าไปตั้งมโนปณิธานปรารถนากับพระพุทธเจ้าองค์นั้น ว่าขอเป็นคู่บารมีขององค์สมเด็จพระจินสีจนกว่าจะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็พระเจ้าสุโธทนะมหาราช แล้วก็พระนางสิริมหามายาราชเทวี เวลานั้นก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ต่างคนไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นว่าขอเป็นพระพุทธบิดาขอเป็นพระพุทธมารดาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แล้วก็มีลูกชายมีเด็กชายท่านหนึ่งเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระภควันองค์นั้นไม่ใช่องค์นี้ ว่าขอเป็นพระราชโอรส เป็นลูกติดตาม นี่เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเข้าใจและรู้แจ้งตามความเป็นจริง ว่ายอดหญิงพิมพาราชเทวีนี้เป็นคู่บารมีมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน แต่ว่าการที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมาสู่กรุงกบิลพัสมหานคร เทศโปรดจอมบพิตรอดิศรสมเด็จพระราชบิดา ในตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ปรากฏว่าพระนางพิมพาไม่ยอมมาฟังเทศ มีความมีคนเขาไปกราบทูลให้ทรงทราบ เธอก็กล่าวว่าความจริงไม่ควรเรียกว่าเธอนะ เพราะเวลานี้ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านนิพพานก่อนพระพุทธเจ้า ท่านตรัสว่าในเมื่อพระลูกเจ้าเสด็จมาถึงประเทศนี้แล้ว และองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็รู้จักตำหนักนี้ดีเคยอยู่มาก่อน ถ้าองค์สมเด็จพระจินวรไม่มาโปรดเราถึงที่เราก็ไม่ไป นี่เพราะอาศัยน้ำใจที่พระนางมีความรักทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติ แต่ขั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาเสด็จมา นางก็เกิดการน้อยใจว่าตำหนักนี้เคยอยู่ ทำไมองค์สมเด็จพระบรมครูจึงจะไม่มาเทศโปรดสอนเราถึงตำหนัก เมื่อท่านไม่มาเราก็ไม่ไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงรู้น้ำพระทัยของพระนางพิมพาดี สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงตั้งใจจะไปโปรดพระนางพิมพาถึงตำหนักที่อยู่ แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ทรงทราบ ว่าการไปคราวนี้ พระนางพิมพาอาศัยที่มีความรักความอะไรอยู่เดิม เมื่อเข้าไปแล้วพระนางจะต้องเข้ามากอดที่ขาของพระองค์ แล้วก็พร่ำรำพันถึงความทุกข์และความรักในอดีต <coughs> จิตนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสตรี แต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะห้ามพิมพาไม่ทำอย่างนี้ การบำเพ็ญบารมีมาทั้งเสียสงไขยกับแสงกับ ความจริงแล้วพิมพาราชเทวีนี่ไม่เคยทำบุญด้วยตนเองเลย <coughs> มีอย่างเดียวเราทำอะไรเธอยินดีด้วย ช่วยโมทนาเรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่ หากว่าเราห้ามพิมพาไม่มาเกาะขาเราไซเธอจะอกแตกตายไม่ได้เป็นอนาถผล เป็นนั้นว่าผลที่ตนได้ติดตามมาจะไม่เกิดผล เมื่อสมเด็จพระทศพลทรงตัดสินพระทัย ว่าถ้าเรื่องอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นมาก็ไม่เป็นไรเพราะจิตใจของเราไม่มีกิเลสแล้ว แต่ว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็มีความไม่ประมาทให้ดูกันนะ ดูว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าเองนะก็มีความไม่ประมาทเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีกิเลส กิเลสไม่มี ความรู้สึกทางเพศไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มี และจะทำอะไรก็ทำได้โดยไม่เกรงใจโลกียชนที่จะติฉินนินทา เพราะว่านินทาประสังสาเป็นธรรมดาของชาวโลก ถึงแม้ว่าถ้าจะกล่าวกันโดยทางธรรมจะมีผลไม่ใหญ่ แต่ว่าทางคดีโลกนี่ไซมีผลใหญ่มาก คือบุคคลใดก็ตามที่ถูกนินทาว่าร้ายกว่าถั่วจะสุกก็งามไม่ กว่าเขาจะรู้ว่าคนที่ถูกนินทานี่เป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนดี ดีไม่ดีชาวบ้านชาวเมืองก็หลงเกลียดหลงโกรธกันมานับเป็นเวลาแรมปี เรื่องทั้งหลายอย่างนี้หวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังก็คงจะโดนกันมาแล้วทุกคน เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลทรงทราบความเป็นมาอย่างนั้น จึงได้ทรงชวนพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร สองท่านไปเป็นเพื่อน เพื่อเป็นพยาน คำว่าเป็นพยานในที่นี้ก็หมายความว่าให้ทั้งสองท่านนี้รับทราบไว้ด้วย จะได้ช่วยแก้ความเข้าใจผิดของคนต่อภายหลัง เมื่อขณะที่เดินไประหว่างทางยังไม่ถึงตำหนักของว่านางพิมพาราชเทวี สมเด็จพระจินสีจึงได้จึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกับพระนาพระทั้งสองท่านว่าสารีบุตรและโมคคัลลา ถ้าเราทั้งสามเข้าไปในตำหนักของพระนางพิมพา ถ้าพระนางพิมพาจะมากอดขาเรา ขอเธอทั้งสองจงอย่าห้าม และเธอจงมีความเข้าใจว่าเวลานี้จิตใจของตถาคตถ้าไม่มีอะไรแล้ว แต่ได้ว่ามีความห่วงใยในพระนางพิมพา ถ้าเธอทั้งสองห้ามเธอไม่มีโอกาสเข้ามากอดขาเธอจะอกแตกตาย เพราะว่าการบำเพ็ญบารมีในการก่อนนั้นไซเธอไม่ได้ทำเอง มีหน้าที่อย่างเดียวคือโมทนาความดีที่ตถาคตทำฉะนั้นผลแห่งการบรรลุมรรคผลของนางพิมพาต้องเนื่องด้วยตถาคต จะหาทางปลุกปล้ำช่วยตัวเองให้บรรลุมรรคผลนั้นเป็นไปไม่ได้ เมื่อพระทั้งสองมีความเข้าใจแต่ความจริงท่านก็เป็นพระอรหันต์ท่านก็เข้าใจ ว่าเรื่องที่จะจับต้องเนื้อจับต้องกายกันให้เกิดราคะนั้นมันไม่มีแก่พระอรหันต์ เมื่อนัดแนะกันแล้วองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็ทรงเสด็จเข้าไปสู่ ตำหนักของพระนางพิมพา แต่ว่าเมื่อพระนางพิมพาทราบจากเจ้าพนักงานก่อนที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารจะเสด็จไป ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมก็ดีใจ หายจากความโศกเศร้าเสียใจ ชำระร่างกายเสียแล้วได้ดีแต่ว่าการแต่งกายนี้ก็ทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระจินสี ยังนุ่งน้ำฝาดผ้าสีน้ำฝาดห่มผ้าเนสีน้ำฝาดพระนางนาคก็แต่งตามนั้น แล้วโกนศีรษะเหมือนกับพระทุกท่าน ดูดูไปก็คล้ายกับนางภิกษุณีแต่ก็ยังไม่มี เมื่อทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์จะเสด็จไปก็ให้สาวใช้จัดแจงที่สะอาดทุกอย่าง มีอะไรบ้างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยชอบใจพอใจในการก่อน เธอก็สั่งทำเพื่อองค์สมเด็จพระชินวรทั้งหมด ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตเข้าไปแล้วนางแก้วก็เข้ามากอดขาร้องไห้เหมือนกัน ตามที่องค์สมเด็จพระภควันตรัสไว้ เมื่อพระนางสั่งจากความโศกแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกา สั่งสอนพระนางพิมพาว่าเธอจงอย่าคิดอะไรในร่างกายและชีวิต เพราะที่ตถาคตออกสู่มหาภิเนษกรมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเธอ แต่มีความหวังอยู่อย่างเดียวว่าถ้าหากว่าเราจะทรงชีวิตอยู่ตามธรรมดาของบุคคลธรรมดา เรื่องความเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้มันจะหาที่สุดไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์ มันก็มีสภาพไม่พ้นเหมือนบุคคลธรรมดา คือหนึ่งกษัตริย์ก็ดีคนธรรมดาก็ดีแม้แต่ยาจกเข็นใจก็ดี มีความเกิดขึ้นมาในเบื้องต้น ร่างกายก็เสื่อมโทรมไปตามลำดับในท่ามกลาง และก็ในที่สุดต่างคนก็ต่างตายเหมือนกัน ชีวิตแห่งการเกิดกับการตายของสองเรานี้นั้นนับชาติไม่ถ้วน ล้วนแล้วแต่การเกิดมาในครั้งใดก็มีความเหน็ดเหนื่อยในร่างกายเหน็ดเหนื่อยใจ และก็ในที่สุด เราก็ต้องตายกัน ถ้าว่าเราจะต้องเกิดเราจะต้องตายกันแบบนี้ตลอดไปหาที่สุดไม่ได้ขึ้นชื่อว่าความสุขมันก็ไม่มี เวลานี้พี่คือตถาคต ได้เข้าถึงบทการจบแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะนั่นคือโมกขธรรม ได้แก่ธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความตาย ต่อจากนี้ไปตถาคต ขึ้นชื่อว่าความเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารไม่มี แดนที่จะพึงไปนั่นก็คือพระนิพพานเป็นแดนอมตะหาความตายไม่ได้ และเป็นแดนที่ประกอบด้วยความสุขที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุข เป็นความสุขอย่างเลิศเป็นความสุขที่มีความประเสริฐยิ่งกว่าความสุขใดๆที่จะพึงหาได้ในวัฏฏะวัฏฏะสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดเป็นพรหมก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดี เรื่องอบายภูมิไม่ต้องพูดกัน ว่าความสุขในความเป็นมนุษย์ก็ดี ความสุขในความเป็นเทวดาก็ดี ความสุขในความเป็นพรหมก็ดียังสุขไม่เท่ากับพระนิพพาน ฉะนั้นขอน้องหญิงพิมพาราชเทวี อันเป็นผู้คู่บารมีของตถาคตมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ขอเธอนี่นั้นจงทรงไว้ซึ่งสัจธรรมคือความดี ได้แก่ในตอนต้นนี้จงคิดถึงกฎธรรมดาว่าสิ่งสามัญลักษณะที่จะต้องเป็นไปเสมอกัน ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือมองดูร่างกายของเรา ร่างกายของเธอเมื่อก่อนนี้เป็นเด็ก แล้วก็มาตกอยู่ในวัยสาวเวลานั้นมีความสวยสดงดงามอย่างยิ่ง จะหาหญิงใดมีผิวพรรณผุดผ่องและความสวยสดงดงามเสมอเหมือนก็แสนยาก แต่แต่ว่าเวลานี้เราสองคนด้วยกัน ต่างคนต่างก็มีอายุเกินกว่าสามสิบปีใกล้จะสี่สิบปี จงมาพิจารณาที่ร่างกายนี้ว่าเราทั้งสองคนเนี่ย ยังสวยสดงดงามมีผิวพรรณผ่องใส ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนสมัยการก่อนหรือไม่ เป็นอันว่าเวลาเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศน์ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็แสดงภาพของพระองค์ให้มีการเศร้าหมอง พระนางพิมพาก็มองหน้าพระพุทธเจ้า มองทั่วทั้งพระวรกาย เห็นว่าพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ค่อยๆเหี่ยวค่อยๆแห้งลงมาทีละน้อยละน้อยก็สลดใจ แล้วก็มองดูกายของเธอ ว่าโอ๋หนอกายของเรานี้ ก่อนที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาจะออก สู่มหาภิเนษกรม ร่างกายของเราเป็นที่น่านิยมน่ารักน่าชื่นใจเพราะมีความผ่องใสในเสียผ่องใสในผิวพรรณ แล้วก็เนื้อหนังนี่นั้นก็เต็มไปด้วยความอวบอัดเป็นที่น่ารัก แต่ถ้าว่าระหว่างนี้ร่างกายของเราก็ดี ร่างกายขององค์สมเด็จพระจินสีก็ดีรู้สึกว่าเศร้าหมองไปมาก ฉะนั้นพระธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเคยเป็นพระราชสวามีเทศนี้เป็นความจริง เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเห็นพิมพายอดหญิงเห็นตามความเป็นจริงตามนั้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้กล่าวต่อไปว่าพิมพา พิมพาเราไม่แก่เราไม่ใช่เกิดมาเพียงแต่แก่เท่านี้ ดูหมู่พระประยุรญาติผู้ใหญ่ของเราคือชั้นมาชั้นทวดชั้นปู่ท่านย่าชั้นตาท่านยาย ที่เรารู้จักชื่อท่านนั้นหลายแต่เวลานี้ร่างกายของท่านอยู่ที่ไหน ในที่สุดท่านก็ต้องตายไปหมดทุกคน เราเองที่มีความมีความเกิดในเบื้องต้นมีความแก่ในท่ามกลางในที่สุดเราก็จะต้องตาย ฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอเพียงพาน้องรัก จงอย่าสนใจในร่างกายของพี่ และก็จงอย่าสนใจในร่างกายของเธอ แล้วก็อย่าสนใจกับร่างกายของบุคคลใดทั้งหมดควรกำหนดจิตว่าร่างกายนี้ไม่ช้าก็ต้องสลายตัว เพื่อทำให้กำลังใจเป็นสุขพิมพาจงนึกถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการนี้ <coughs> ให้ประจำใจของพิมพาราชเทวีเธอจะมีความสุข และหลังจากนั้นจงปฏิบัติในศีลห้าประการให้เคร่งครัด และก็ปฏิบัติให้เป็นอัตโนมัติคือเป็นปกติ จิตนี้คิดไปว่าถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้ว ขึ้นชื่อว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่มีสำหรับเรา สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพาน เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศจบ ก็ปรากฏว่าพระนางพิมพาราชเทวีได้บรรลุพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา อารมณ์แห่งความข้องใจที่คิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทอดทิ้งพระนางก็หมดไป กราบนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรขอเข้ามาโทษในการเรื่องล่วงเกินในกรณีทั้งปวง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมีพระพุทธอภัยให้แก่นางพระนางพิมพา หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร จึงได้กลับเข้ามาสู่มหาวิหารที่พระราชบิดาจัดไว้ให้และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เรื่องที่กล่าวมาทั้งสองหน้าคัดเศษ คือครั้งตอนที่ต้นแล้วก็ตอนนี้ ซึ่งปรากฏว่าไม่มีเขียนไว้ในเรื่องพระเวสสันดรชาดก ในหนังสือเล่มที่เอามาอ่าน ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านผู้เขียนคงจะตัดออกไปฉะนั้นมีความจำเป็นต้องนำมาเล่าไว้ในที่นี้เพื่อเรื่องจะได้ครบถ้วนบริบูรณ์ สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเวลาพอดี ก็ต้องขอลาสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี